สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กับ Mercedes e-class รหัสตัวถัง W214 นะครับตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาเมื่อปลายปี 2024 นี่เองนะครับ มีออกมาอยู่ด้วยกัน 3 รุ่นนะครับ นั่นก็คือตัว E350e AMG Dynamic ราคาอยู่ที่ 4 ล้านกับ 80,000 บาทสำหรับตัวนี้ที่เราขับอยู่ E220d AMG Line อยู่ที่ 3,930,000 บาท แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เพิ่มขึ้นมาใน line up ใหม่ นั่นก็คือ E350e Exclusive นะครับ ราคาอยู่ที่ 3,650,000 บาท เริ่มแรกเลยตัว E350e AMG Dynamic กับตัวนี้ที่เป็น E220d นะครับ ราคาเนี่ยที่เป็นตัว Launch Edition ออกมา ราคา gap มันจะห่างกันอยู่ประมาณสัก 300,000 บาทได้ ตอนนี้เขาลดออปชันลงมาพร้อมกับ ลดราคาของรถลงมาด้วยนะครับ วันนี้เราจะโฟกัสในส่วนของ 220d AMG Line เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเรายังไม่มีโอกาสได้ลองขับตัว E350e ที่เป็น Dynamic AMG Dynamic แล้วก็ตัวที่เป็น Exclusive นะครับ ถ้ามีโอกาส ได้ลองขับก็จะมาลองสัมผัสให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าเป็นยังไงเหมาะกับใครนะครับ ถ้าใครกำลังสนใจตัว E220d อยู่เนี่ย ผมถือว่าเป็นออปชันที่น่าคบหาเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.0 ลิตรนะครับ ให้พลังกำลังสูงสุดถึง 197 แรงม้า แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 440 นิวตันเมตรนะครับ เติมน้ำมันเต็มถังทีนึงเนี่ย ความจุถังน้ำมัน 66 ลิตร คุณสามารถวิ่งได้ไกลถึง
ขับได้เป็นพันโลอ่ะ
1,300 โล มาตรวัดวันนั้นที่ผมเติมเต็มถังเนี่ยมันขึ้น 1,300 xx โลเลยอ่ะ คุณสามารถขับยาวๆได้เป็นพันโลเลย
กรุงเทพเชียงใหม่เลย
ถึงแน่นอนนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรถไฟฟ้าคุณต้องไปหารถจุดชาร์จนู่นนี่นั่นไป จองจุดชาร์จไปลุ้นอีกว่า
อ่ะเราต้องสบายใจเรื่องนี้เนาะ
มีคนมาจอดไหม เมื่อเปรียบเทียบกับตัว E350 ไม่ว่าจะเป็นตัว AMG Dynamic หรือว่าเป็นตัว Exclusive เนี่ยก็จะได้ 313 แรงม้า แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 550 นิวตันเมตร 2 ตัวนั้นก็ถือว่าเป็นตัวแรงเลยนะครับ แต่ว่าคุณก็จะ เขาเรียกว่า range ในการขับเนี่ยก็อาจจะลดลงมาจากตัว E220d เยอะพอสมควรนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัว plug-in hybrid ที่สามารถที่จะชาร์จทีเดียวเนี่ย คุณสามารถวิ่งตัว E350e ได้ประมาณ 100 โล ซึ่งถ้าเกิดว่าใครขับใช้งานในเมืองเป็นส่วนใหญ่เนี่ย ตัว E350e ก็ถือว่าเป็นอะไรที่
ก็ตอบโจทย์ดีนะ
ใช่ หรือว่าถ้าใครจะเป็นสายออกต่างจังหวัดบ่อยๆขึ้นเหนือลงใต้อะไรเงี้ย
ขี้เกียจหา แวะปั๊มขี้เกียจจอดรอ
E220d เป็นคำตอบที่
ยาวๆไปเลย
ถูกต้องมากๆนะครับ ตอบโจทย์คุณที่สุดใน การใช้งานนอกเมืองระยะยาวๆ ไฟหน้าของ E350e เนี่ยจะเป็นตัวท็อปเลยก็คือตัว Digital Light แต่ว่าในตัวนี้เนี่ยที่เป็น E220d ก็จะได้แค่ ตัวLED High Performance มานะครับ แต่ก็ถือว่าส่องสว่าง ชัดเจนเคลียร์มาก ๆ นะครับ0 100 คันนี้เขาเคลมไปว่า 7.6 วิ0 100 Mercedes 220d AMG Line Mode Sport ใน 3 2 1
Could you repeat that, please?
อุ้ย ร้อยแล้ว
เร็ว
ส่วนตัว E350 เนี่ยก็จะได้แค่ 6.4 วิเท่านั้น
ก็นิดนึง คือไม่จำเป็นต้องออกตัวแรงเร็วขนาดนั้นก็ได้
สิ่งที่คุณได้มากับ E220d เนี่ยก็คือ trunk ที่มี space ที่
อ่าใช
ใหญ่ขึ้น
่
ความจุอยู่ที่ 540 ลิตร ถ้าเป็นตัว E350 เนี่ยอยู่ที่แค่ 370 ลิตรเท่านั้นนะครับ คุณไปเปิด trunk ดูก่อนว่า ไอ้370 ลิตรที่ผมพูดถึงเนี่ยมันเล็กขนาดไหน
เราคิดว่าเราสองคนอะของไม่เยอะนะ แต่จริงๆแล้วพอแบบเปิดออกมาแล้วพอมันใหญ่นะ เราก็จัดเต็มเราไม่ต้องมานั่ง เลือกอะว่าเราจะเอาอันนี้ไปหรือไม่เอาอันนี้ไปคือจัด
เลือกหน่อยเลือกหน่อยเลือกหน่อย grille ด้านหน้าเป็นเอกลักษณ์ของ Mercedes
สวยมากเด่นมาก
สวยมากนะครับ ระยิบระยับ <laughs> ใน
ยิ่งค่ำๆนะเดินมาแล้วแบบโดนดูดแสงเข้ามาหน่อยระยิบระยับเลย
ใช่ ด้านหลังก็จะเป็นไฟท้ายที่โห รู้เลยอะว่าเป็น Mercedes แน่นอนนะครับ
นินจา
นินจา นี่บอกว่านินจานะครับ รวมถึงด้านข้างที่ออกแบบมาได้โฉบเฉี่ยว แล้วก็ดูหรูหราในขณะเดียวกันนะครับ มือจับประตูด้านข้าง หุบเข้าไปอัตโนมัติ ผมคิดว่ามันก็เพิ่มความเท่ แล้วก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับ
แล้วก็มี Welcome Light ด้วย
ที่ประตูนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบก็สามารถที่จะปิดได้
สวย
ล้อที่ให้มาเป็นล้อขอบ 19 นิ้ว ล้อหน้า 245 45 R19 ส่วนล้อหลังจะเป็น 275 40 R19 นะครับ ขนาด ไซส์ หน้าหลังไม่เท่ากัน แล้วก็ 350 ก็จะได้ล้อขอบ 20 นิ้ว เมื่อเข้ามานั่งในตัวรถเนี่ย รู้สึกว่า มันหรูหรามาก นี่คือ รถที่มีจอที่
Super screen เลยอ่ะ
Super Screen มีจออยู่ 3 จอ แล้วเวลาต่อเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ คุณสามารถที่จะแยกเครื่องโทรศัพท์เลย ผมว่าผมอยู่จอนี้ผมก็ใช้โทรศัพท์ผม
ค่ะ
connect กับจอนี้ แล้วก็
ไปเลย ใช
กดเพ่ ลงเล่นเพลงอะไรจากจอนี้ได้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับตัว ไม่ว่าจะเป็น Google Map หรือว่าจะเป็น Spotify เพลงที่อยู่บนจอหลักนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สะดวกสบายมาก แลกมาด้วยกับการสะท้อนแสงเล็กๆ แต่ผมก็ถือว่าเป็น
สกรีนที่ชัดแล้วก็กล้องดีมาก
กล้อง 360 องศาทำงานได้ดี ระบบความปลอดภัยเต็มพิกัดไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control เบรกจนถึงจุดหยุดนิ่ง มี Blind Spot มาให้ มี Lane Keeping มาให้ แล้วก็มี Speed Limit มาให้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือในขณะที่เรากำลังขับรถอยู่เปิดใช้ Lane Keeping อยู่ แล้วเราไม่จับพวงมาลัย ปกติแล้วตัวรถก็จะเตือนมาว่าให้ผู้ขับเนี่ยจับพวงมาลัยนะครับ
แล้วเราก็จับ
ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่จับสัก 2-3 รอบเนี่ย มันเตือนสัก 2-3 รอบแล้วเราไม่จับเนี่ย มันก็จะคิดว่าตัวรถก็จะคิดว่าเรา
เป็นลมไปแล้วหมดสติ
หมดสติไม่มี ไม่มี conscious ในการขับรถ ตัวรถก็จะเข้าข้างทางให้โดยอัตโนมัติพร้อม
อุ้ยนี่เจ๋ง
SOS โทรหา call center ทันทีนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานของรถคันนี้ก็ถือว่าเขาให้มาดีแล้วก็ระบบที่เขาคิดมาเนี่ยถือว่าเป็นระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ สัมผัสแรกของเบาะที่นั่งผมรู้สึกว่า มันกระชับมากๆนะครับ มันเป็นเบาะที่มีปีกด้านข้างค่อนข้างที่จะสูง
สูง
มากๆ กึ่งกึ่ง bucket seat เลยอ่ะเนอะมีความแน่น มีความ firm นะครับ เวลาเราเลี้ยวรถแรงๆ หรือว่าเปลี่ยนเลนแรงๆ เนี่ย มันโอ้โหมัน stick อยู่กับเบาะได้อย่างดีมากๆนะครับ รวมถึงมีรูระบายอากาศ แล้วก็ออปชันที่ให้มากับตัว 220D ก็คือมีเป่าเย็นเป่าอุ่นได้ด้วยนะครับ มีอยู่ 3 ระดับพร้อมกับ Memory Seat
ชอบมาก ชอบแบบว่าเปิดแอร์ฉ่ำๆอ่ะแล้วก็เปิดเบาะอุ่นๆ
นี่มีความ contrast ในตัวเองสูงมาก
<laughs> มีความเหมือนแบบขับรถไปด้วยสปาไปด้วย
มี Memory Seat อยู่ 3 ตำแหน่งทั้งผู้ขับแล้วก็ Passenger Seat นะครับ ปรับได้ โอ้โห หลาย <laughs> ทุกท่วงท่ามาก แล้วก็มี lumbar ให้ทั้งคนขับแล้วก็ Passenger อีกด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ เขาก็ไม่ได้ตัดลดทอนในส่วนของความสะดวกสบายของ
Passenger นะอืม
Passenger ไปนะครับ โดยปกติแล้ว ถ้าจะตัดออปชันแรก ๆ เลยเนี่ย ค่ายรถก็อาจจะตัดออปชันในส่วนของ passenger seat ไปนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเบาะที่นั่งที่ขยับตลอดเวลาเพื่อให้เรารู้สึกผ่อนคลายในการขับระยะทางไกลๆนะครับ 220D ได้พวงมาลัยเป็น AMG นะครับ เป็นพวงมาลัยที่ผม ประทับใจรูปทรงสวยดีไซน์สวย แล้วก็ออกแบบมาให้จับกระชับมือมาก พร้อมกับ ตัว paddle shift ด้านหลังที่คอพวงมาลัย จอ infotainment ตรงกลางก็สามารถที่จะต่อกับ CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบ wireless ได้ก็
ค่ะ
เป็นอุปกรณ์มาตรฐานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ผมชอบที่ไอคอนของ CarPlay อ่ะใหญ่มากกดง่ายขึ้นสบายตามากขึ้นนะครับไม่ต้องไปเล็งมาก
ก็เนื่องจากจอเขาไซส์ขนาดใหญ่เขาก็จัดไอคอนมาให้ใหญ่ๆไปเลย
ใช่ตอนนี้เหมือนกับเป็นมาตรฐานของรถยุโรปแล้ว เขาออกกฎมาว่า เวลาปุ่มสัมผัส อะไรพวกนี้มันต้องทำให้ใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะ ละสายตาจากถนน
ไม่ต้องละมามากก็คือแบบมองคร่าวๆแล้วก็กดได้เลย
มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ menu bar ด้านล่างควบคุมอุณหภูมิของแอร์แรงลมแอร์แล้วก็อากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับ ผมว่ากราฟิกที่เขาทำมาเนี่ยถือว่าดีมากนะ คือวืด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 อ่ะชอบ แล้วก็ที่ชอบคือมี
ละเอียด
Air Quality ด้วย ซึ่งสามารถที่จะ ฟอกอากาศภายในรถได้ วันแรกที่เราได้รถมา คือจิ้ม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 อ่ะโหหน้าจอมีแต่รอยนิ้วมืออาจจะต้อง
แล้วก็หันมาถามนะว่านิ้วมือใคร
อย่างแรกเลยที่ต้องมีก็คือผ้าเช็ดหน้าจอหรือไม่ก็ต้องไปติดฟิล์มกันรอยนิ้วมืออ่ะอันนั้นน่าจะช่วยได้นะครับ
<laughs> แต่มันก็จะมืดนะถ้าเป็นฟิล์มแบบนั้น
ก็อันนิดนึงอ่ะอาจจะแสงอาจจะ drop นิดนึง แต่ก็คือผมเป็นคนนอยอ่ะผมไม่ชอบให้แบบ หน้าจอมันมีรอยนิ้วมือใช่
มันดูเลอะเทอะเทอะนะ
อาจจะต้องเช็ดตลอดเวลานะครับ โหมดการขับขี่มีอยู่ด้วยกัน 4 โหมด ตัว ตัว 350 เนี่ยมี 5 โหมด เพิ่มตัว EV ล้วนมาอีก 1 ตัวนะครับ แต่ตัวนี้ 220D เนี่ยก็จะมี Eco Comfort Sport แล้วก็ Individual นะครับ อยากจะให้ตัวพวงมาลัยมีความหนืดมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตัว Drive Engine เนี่ยจะให้เป็น Sport หรือว่า Comfort นะครับ Steering เป็น Comfort กับ Sport แล้วก็ ESP Comfort Sport แล้วก็ Sound นะครับ Steering Wheel เนี่ยถ้าเป็น Sport ก็หนักขึ้นมาหน่อยนึง ไม่ได้รู้สึกว่าอันนิดนึงอะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันน่าจะหนืดกว่านี้ได้อีกนะครับจะทำให้การขับขี่ค่อนข้างมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ
หนืดหนืด
ส่วนช่วงล่างไม่สามารถที่จะปรับได้นะครับ และที่สำคัญมีกล้อง Face Detection จดจำใบหน้านะครับ ถ่ายรูปได้ขณะจอดรถ <laughs> ไม่ใช่ คือมันก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นการจดจำโปรไฟล์ของผู้ขับขี่นะครับ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีตัวสแกนลายนิ้วมือให้แล้ว
อ้าวงั้นเธอหนีเที่ยวแล้วแบบว่าชวนใครไปก็ไป
ฉันตัดระบบตัดสายไฟทิ้งเลย <laughs>
<laughs> เอ้าเราจะมี option นี้บอกว่าตอนซื้อก็บอกว่าให้ตัด option นี้ออกเงี้ยเหรอ
ในโบรชัวร์เขาบอกว่ามันประชุมได้นะ
อ๋อ
ไม่ตอนนี้เรายังไม่ได้ลองนะครับ
เอออันนี้ work อันนี้ work
ถ้าใครลองแล้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้แบบประชุมซูมอะไรอย่างเงี้ย Microsoft Teams
กระทันหัน
กระจกหลังรวมถึงกระจกด้านข้างทั้งสองด้านเนี่ยตัดแสงอัตโนมัติมี USB-C 4 ช่องข้างหน้า2ช่องตรงนี้ 2 ช่องตรงที่พักแขนกลางแล้วก็ 2 ช่องด้านหลังนะครับแอร์คันนี้แยกเป็น 2 โซน ซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังมีแอร์เช่นกัน แต่ว่าไม่สามารถที่จะควบคุมหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ
ปรับแรงลมได
ปรับ แรงลม้ได้ก็ถือว่าปรับได้ไหมแบบเปิดปิดเงี้ย
ปรับได้เฉพาะอุณหภูมิ
<laughs> ปรับได้ปรับได้นิดหน่อยนะครับ หูย โอ้ท้ายปัดนะนั่นน่ะ
วงเลี้ยวแบบเลิศมาก
โอ้ยยังยืนยันนอนยันและนั่งยันนะฮะว่าพวงมาลัยจับถนัดมือมากพวงมาลัยวงใหญ่หมายถึงว่าช่วงความแน่นของพวงมาลัยมัน จับแล้วมันเต็มไม้เต็มมือแล้วก็เวลาใช้ความเร็วสูงๆเนี่ยจับถนัดมือมากๆนะครับลืมบอกไปอย่างหนึ่งเครื่องเสียงของ E220d จะเป็นเครื่องเสียงของ Mercedes ธรรมดานะครับแต่ถ้าใครไป 350e เนี่ยก็จะเป็นของ Burmester มีลำโพงข้างในมากถึง 17 ตัวด้วยกัน มีลำโพง built-in อยู่ในเบาะที่นั่งด้วยนะข้างละ 2 ตัวคือแบบ คุณจะได้อรรถรสของ Burmester Dolby Atmos อย่างเต็มที่นะครับ
เบาะก็ต้องสั่นไปด้วยสิลำโพงฝังอยู่เนี่ย
ดีมากๆอาจจะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ถ้ามีโอกาสได้ลองเราจะลองเปิดดังๆดูโอเคสมรรถนะในการขับขี่ว่า
feel เหมือนอยู่ในคอนเสิร์ต
220d คันนี้เป็นยังไงนะครับ ตัวโหมดสปอร์ตตัว steering wheel ถ้าเกิดเปลี่ยนจาก Comfort มาเป็น Sport เนี่ยจะรู้สึกถึงความหน่วงขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดแต่ผมรู้สึกว่าน่าจะหน่วงได้มากกว่านี้
ได้มากกว่านี้
นะครับเนื่องจากเวลาขับขี่ในระยะทางไกลๆแล้วก็ ในย่านความเร็วเนี่ย ผมคิดว่า
มันจะรู้สึก
มันจะมั่นใจได้มากกว่านี้นะครับใช่ถูกต้องนะครับ
ปลอดภัยมากขึ้นค่ะ
โอเค มาพูดถึงช่วงล่างกันนะครับ ช่วงล่างในขณะที่ขับ100 กิโลเมตร up ขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็น101 120 หรือ 130 เนี่ยผมว่าช่วงล่างของ e-class รุ่นใหม่เนี่ยมันดีมากแต่กลับกัน
ค่อนข้างละเอียด
ใช่ แต่กลับกันในโหมดที่การขับขี่ในเมืองถนนขรุขระมากๆเนี่ยอาจจะ มีการกระแทกกระทั้นหน่อยๆ เพราะว่าถนนเมืองไทยแล้วก็เข้าใจกันอยู่ว่ามันไม่ค่อยเรียบ
ค่ะ
เหมือนออโตบานหรือว่าถนนเมืองนอกที่แบบ ใครเคยขับญี่ปุ่นหรือว่า ยุโรปต่างๆเนี่ยก็จะรู้ว่าถนนเขาดีมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเมืองไทยผมอาจจะรู้สึกว่าคันนี้เนี่ยอาจจะกระแทกกระทั้นไปหน่อยนึงแต่ก็
อาจจะไม่ได้นุ่มมาก
ใช่แต่คุณก็จะแลกมากับความมั่นใจในการขับขี่นะครับรวมถึงพวงมาลัยที่
อืม
มีความแม่นยำสูงมีระยะฟรีในการหมุนพวงมาลัยเนี่ยน้อยมากๆทำให้เรารู้สึกมั่นใจในการขับขี่
น้อยมากอืม
แล้วก็มั่นใจในทุกโค้งที่เราเข้านะครับ ผมเข้าโค้งไปแบบโห คือมันจิกทุกโค้งในขณะ
เบาะที่เราว่าไม่ชินเนี่ยเพราะว่ามีด้านเนี้ยมันขึ้นมาเยอะแต่ว่าเวลาเรา
แต่ถ้าคุณขับเร็วคุณใช่คุณ
เลี้ยวแรงๆเหวี่ยงแรงๆเนี่ยจะรู้สึก
จะเห็นความดีงามของเบาะ
ใช่ใช่พิมพ์จะรู้สึกเลยเมื่อวานนี้ที่เราลองดูนะคะ
เวลาเราใช้โหมด Eco ผ่อนคันเร่งปุ๊บรอบก็จะตัดเหลือศูนย์แต่ถ้าค้างอยู่ในโหมดสปอร์ตเนี่ย รอบเครื่องก็จะขึ้นมารอไว้เลย โดยที่คุณแบบไม่ต้องแบบไปเค้นมาก เหยียบนิดเดียวมันก็ไปให้เลยนะครับ หูเนี่ยหูเข้าโค้งแบบหูจิกมากหูจิกมากๆนะครับ
คมมาก
ยางที่ให้มาดีมาก พูดถึงการเปลี่ยนเกียร์นะครับเปลี่ยนเกียร์เนี่ย ไม่ได้แบบแทบจะไม่รู้สึกนะ คือไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนเกียร์เลยดีกว่า
เรียกว่าไม่รู้สึก
9 เกียร์ที่มีมาให้ไม่รู้สึกสักเกียร์เลย
จริง
ถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรก็ตาม
มันควรจะมีเสียงนะด้านนอก
ใช่แต่นี่ไม่มีเสียงเลย
ไม่เข้ามาเลย
นะครับเสียงลมที่เข้ามาภายในตัวรถ ผมรู้สึก ตั้งแต่ 120 ถึง 130 คือ เอาเป็นว่ามันเงียบมากจนแบบรู้สึกว่า เฮ้ย มัน
คือคุยกันเพลินอะ conversation แบบไม่มีอะไรมารบกวน
ใช่เสียงมอเตอร์ไซค์ที่แบบแง้วแง้วแว้นแว้นเนี่ยเข้ามาในตัวรถน้อยมากนะครับ อย่างตอนนี้มีรถพ่วง 10 ล้อ 18 ล้อ อยู่ด้านข้างก็ถือว่าเข้ามาในตัวรถน้อยมาก Comfort มาสปอร์ตเนี่ยรู้สึกเลยว่าเครื่องยนต์แบบโหดีดมาขึ้นมารอไว้เลยอะ่ะ แล้วก็เราสามารถที่จะเร่งได้สบายๆเลย แล้วก็ใต้คันเร่งมีปุ่มหนึ่งที่เราสามารถ kick down ลงไปได้อีกหนึ่ง step แซงปั๊บ โห พละกำลังเกือบ 200 แรงม้า แล้วก็ 440 นิวตันเมตรเนี่ย ไม่ต้องเค้นอะไรมากมาย ตอนนี้ผมประมาณ101กดไปปั๊บ โหมดสปอร์ต แป๊บเดียวเอง 120 แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่รวดเร็วทันใจพอสมควรนะครับ ไม่ได้เหนื่อยมากกับ การขึ้นเขาการเร่งแซงรถทั่ว ๆ ไปเนี่ย ผมถือว่าดีมาก เวลาเปลี่ยนเลนซ้ายขวาก็ทำได้อย่างมั่นใจนะฮะ นี่
ขออนุญาตแซงนะคะ
ขออนุญาตแซงนะฮะ โอ้โหเนี่ย โอ้โห
เอา แล้วก็ย้าย
โอ้โห โอ้ ฉุยฉุย พูดเลย เสียงเครื่องยนต์มันเร้าใจดีนะ
<laughs> นี่คือ comfort แค่นั้นเองนะ
นี่สปอร์ตแล้วนี่สปอร์ตแล้ว เปลี่ยนเลนครับ โอ้โห คมจริงๆ ลองฟังเสียงลม ไม่มีมาให้กวนเลย แล้วก็ระบบตัว Safety ไม่ว่าจะเป็น Lane Keeping ก็ดี หรือว่า Adaptive Cruise Control ก็ดี ถือว่าเป็นระดับพรีเมียมอ่ะ คือมันเนียนมาก มันเนียนจนแบบว่า เออ เนี่ย มันต้องระบบ มันต้องแบบนี้ มันไม่ต้องแบบกระโชกโฮกฮากเนี่ย รักษาเลน รักษาตัวรถให้อยู่ในเลน เนี่ย คือเวลาขับทางไกลมันช่วยให้เราขับสบายมาก เข้าโค้ง 116 เนี่ย โห เป็นอะไรที่ body roll นะ น้อยมาก พูดจริงๆเลย happy สุดๆ แล้วก็ตัว Adaptive เนี่ย เวลากะระยะตัวรถก็จะมี 4 ระยะให้เราเซตเนาะว่าจะใกล้ไกลมากน้อยแค่ไหน ก็ถือว่าแม่นยำ แล้วก็เวลารถคันหน้าเบรกก็ถือว่าเบรกได้นุ่มนวลนะครับ โอเค trunk ของ 220D 500 กว่าลิตรนะครับ ถือว่ากว้างมาก ผมเอื้อมมือไม่ถึงอ่ะ แล้วก็สามารถที่จะพับเบาะหลังได้โดยที่มีสวิตช์อยู่สองข้างตรงนี้นะครับ นี่ทะลุเข้าไปด้านในแบบนี้ได้เลยนะครับ position ที่ผมนั่งอยู่นะครับ ถือว่ามี space leg room knee room head room เหลือค่อนข้างเยอะนะครับ มีม่านด้านข้างนะครับ รวมถึงม่านด้านหลังด้วย ม่านด้านหลังขึ้นมาแบบนี้สวยๆนะครับ แล้วก็เวลาใส่เกียร์ถอยหลังมันก็จะลดลงให้โดยอัตโนมัติ ตรงนี้เป็นช่องแอร์ มีช่องใส่ของ แล้วก็มี USB-C ใต้นี้อีก 2 ตำแหน่ง นั่งได้ดีเลยนะ โหกระชับมาก ตรงกลางเป็นที่เท้าแขน อุ้ย ว้าว ดีเลย แล้วก็มีที่วางแก้วตรงนี้ 2 ใบนะครับ วิที่วางแขนดีมากอ่ะ โอ้ ว้าว
และนี่คือบทสรุปกับ Mercedes E220d amg line ที่ผสมผสานความหรูหรา สมรรถนะ และเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่โดดเด่น หรือประสบการณ์ขับขี่ที่ยอดเยี่ยม รถคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงพาหนะ แต่เป็นตัวแทนของไลฟ์สไตล์ที่เหนือระดับ และพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งหน้าค่ะ